โบสถ์วัดบ้านแจ้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ อายุกว่า สองร้อย ปี ถูกบูรณะใหม่และทาสีชมพูทั้งหลัง มีเพียงหลังคาที่มุงด้วยสังกะสีเดิมและประตูทางเข้าโบสถ์ ซึ่งเป็นประตูไม้ โดยเป็นการบูรณะซ่อมแซมโบสถ์อายุกว่า สองร้อย ปี ที่ไม่เหลือร่องรอยของโบสถ์เก่าแก่และศิลปะเดิมหลงเหลืออยู่เลย จนทำให้ผู้ที่พบเห็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม และไม่อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นเอาไว้ พระครูสุธรรมโคตระธิตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดแจ้งบอกนะคะว่า โบสถ์วัดแจ้งมีอายุกว่า สองร้อย ปี และทรุดโทรมจนไม่สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ จึงประชุมคณะกรรมการวัด และทำเรื่องขอสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมจากสำนักพุทธศาสนาจังหวัดชัยภูมิ ก่อนที่จะได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมกว่า สองแสน บาท เพื่อนำมาทำการบูรณะซ่อมแซม โดยทำการฉาบปูน ผนังที่มีการกระเทาะของปูนเดิมบางส่วน ปูกระเบื้องภายในโบสถ์และทาสีภายนอกภายในเป็นสีชมพู เพื่อต้องการให้วัดมีสีสัน และไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง และเมื่อมีกระแสวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม ก็พร้อมที่จะแก้ไข เพราะที่ผ่านมายอมรับนะคะว่าการบูรณะโบสถ์นั้นไม่มีหน่วยงานราชการมาให้คำแนะนำแต่อย่างใดค่ะ